สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Xzilla Gamer TV นะครับ เราอยู่กันกับเกมมือถือ Mobile Suit Gundam U.C. ENGAGE ในเซิร์ฟ Global นะ เอาละครับก็สำหรับ Arena ซีซั่นที่ 39 นะครับ ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะ วันนี้ก็จะขึ้นซีซั่นที่ 40 นะครับ เดี๋ยวไปเช็คอันดับก่อน เมื่อวานที่เราดูไว้นี่น่าจะประมาณที่ 4 ที่ 5 ใช่ไหม เพราะว่าทีมข้างบนเขาไม่น่าจะพลาดนะ เฮ้ย ทำไมได้ที่ 2 เลยอ่ะ ทีมข้างบนเขาพลาดกันเหรอ โอ้ไม่น่าเชื่อ ขึ้นมาได้ยังไง <laughs> อะไรกันนี่ อ๋อ น่าจะเป็นเพราะว่าอะไรบางอย่างทำให้คะแนนเราคือเท่ากันนะครับ แต่ว่า ผมหลุดขึ้นมาข้างบนน่ะ ตอนแรกคิดว่าจะจบประมาณ ที่ 4 ที่ 5 เนอะ ก็ถือว่า มาได้ไกลเลยรอบนี้ นะ เป็นเพราะว่ามันเป็นลีกที่เบาด้วยแหละนะครับ อ่ะ มาลุย NPC กันดีกว่า ว่าแต่ได้เพชรเท่าไหร่นะ เมื่อวานกะว่าได้ 1,500 ดันได้ 1,800 นะ <laughs> โอเค หมายจริงๆ คะแนนเท่าที่ 1 นะ แต่ว่ารู้สึกทีมที่ 1 เนี่ย เราจะเคยแพ้เขานะครับ อาจจะวัดกันที่ head to head ด้วยหรือเปล่า ไม่แน่ใจเหมือนกัน อ่ะช่างมันเถอะ ไปลุย NPC ดีกว่านะครับ Tier E ก็แบบสบายๆ เดี๋ยวรอไปยากตอน Tier A กับ S เนอะ โอเค ต้อง แบบนี้ละกัน อ่ะ ประมาณนี้นะครับ จริงๆ เอาอันนี้มายืนหน้าได้ <laughs> ลุย จัดสักเข้มเลย Tier E เอง
おお、テンション上がってる。
ไททาเนีย สับไปโลด
敵機撃破。
คิวเบเล่ ยิงต่อ หมดนะ หมดไหม
撃破。
ยังไม่ตายอีก เรียบร้อยนะครับ
まだ大丈夫。落ち着いてもう少し下がって。
ไป NPC tier ต่อไป tier D ใช่ไหม E แล้วก็ D นะ โอเค จัดมาจัดมา พลัง2 ล้าน 2ก็ยังไม่เท่าไหร่ เอ้ยมีบูเดตินี่ด้วยอ่ะ มีเฉย มาไงก่อน ไม่เป็นไร ไม่5ดาวไม่เป็นไร ต้องลุมจัดการบลูเดตินี่ก่อน นี่เลย โห เดี๋ยว นี่มันแผนอะไรเนี่ย <laughs> ดูแล้วงงจริงๆ อ่ะ แบบนี้ละกันนะครับ นี่ลุมบลูเดตินี่ไปก่อน เอานี้ดีกว่า แบบนี้ ลุย
上等じゃない。きっちりと片をつけてあげるわ。
เก็บบูเดส ส่งไททาเนียไปสับมัน ล่วง
どきなさい。もらったもん。ちょこまかとしつこい。
เอ็กซ์กันดั้มยิงไป เปรี้ย โอ้ถึกอยู่
タイプは人類の敵だ。
แต่เดี๋ยวก็ตาย
まだいける。
จิบน้ำเลยเนี่ย
進路を作ってやる。近づいてこい。
บิ๊กกันยิง เรียบร้อย เล่นกับ NPC ง่ายไง <laughs> ถ้าเล่นกับทีมคนอื่นนี่แบบเหนื่อย ทีม NPC นี่แบบจิบน้ำได้ เล่นไปจิบน้ำไปได้ สบายๆ เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวก็เป็น tier C นะ
まったく、状況も見えてないんだから。
Tier C จะพลังเท่าไหร่ตอนนี้ เพราะว่าทุก season ตัว NPC มันจะโหดขึ้นนะ เพราะว่ามันเหมือนมันดึงข้อมูลมาจากทีมที่ผู้เล่นเขาจัดไว้นั่นแหละ แต่ว่าเหมือนมีการสุ่ม enchant มั่วๆยังไงไม่รู้ โอ้ พลัง 3 ล้านนะ tier C นะครับ แต่ก็ยังไม่มีดาวอะไรเยอะ มา ลุยโลด มีเจ้าไซกันดั้มด้วย ชอบเลย ชอบเลย นี่ โอเค แบบนี้ได้ไหมมันไม่ทะลุดิ อ่ะ ประมาณนี้ละกันนะครับ
上等じゃない。きっちりと旗をつけてあげるわ。おお、
นี่
テンション上がってる。
ไททาเนีย โดดไปสับ ฟึบ
なんか
騎士であるこの私に勝てるとでも思ったか。
โอ้ ยิงมาละใส่กันดั้มอ๋อมันไม่ต้องมีดาวก็มีเกตนี่หว่า GB02 รับเต็ม
成功すれば無駄死にするだけだって、なんでわからないんだ。
อ๋อเซต้าแค่บ้างเดียวเหรอเอ้ยจริงบ้างเดียวมันโดนลุมขนาดนั้นมันน่าจะตายนะ ยังไงนี่ ปล่อยให้สวนมาได้ไง
進路を作ってやる。
เออบิ๊กกัน
近づいてこい。
นายปล่อยมาได้ยังไง
何
บอมแพ้จีบิว2
我らの大義の邪魔立てをする者は
นิวเคลียร์
排除するのみ。
ตูม หมดแผงเรียบร้อย
もはや誰にも止められません。
ไปต่อไป tier ต่อไป เป็น tier B ใช่ไหม tier B มาพลัง3.5 ล้านนะครับ มีฮายากุชิกิด้วย ไปลุย ในการ์ตูนนี่ฮายากุชิกิโดน ฮามานยิงใช่ไหมโดนคิวเบเล่ยิงตายนะ <laughs> โอ้โหมายืนแบบนี้ เหมือนมาแจก บอกเลย โอเคเลยแบบนี้ จัดไปครับ เอาเอสกันดั้มยิงไปเลย ฮายากุชิกินะ
俺はダリル・ローレン曹長。お前をいつも狙っているぞ。
เก็บมันซะ
おお、テンション上がってる。
ไททาเนียสับไปก่อน นี่นะทันเดอร์โบเหรอ
もらったわ。
ชิกิล่วงไปแล้วนะ เอสกันดั้มยิงเก็บไปแล้วนะครับ แล้วก็ คิวเบเล่ฟิเนลต่อ นี่สกัด ดาวรุ่งไว้ก่อน
ちょこまかと
แล้วก็ค่อยๆไล่เก็บ เอสกันดั้มยิงไป เปรี้ย
は人類の敵だ。
ตามด้วย Thunderbolt เปรี้ยง ชอบ missile จริงๆ
にはいきません。
โดนเหมือนกัน
私にどこまでできるか。
ยังอุตส่าห์ได้สวนไททาเนียเราอีกโอ้บิ๊กกันมาอีกทีนึง ตายตัวหนึ่งอ่ะแบบเนี้ย ไททาเนียแตกนะครับ อ่ะแต่ว่าจัดการศัตรูได้เรียบร้อย
出直してきた方がいいんじゃない？
ต่อไปก็เป็น TA ละ TA นี่จะโหดละ มา พลังนี่4 ล้านนะ พลังพอๆกับทีมผมเลย โอเค ลุย ลุยโลด ไอตัวสีแดงนั่นมาเฟืองใช่ไหมกษัตยา กษัตยา โอ้เดี๋ยวนะ อะไรกันนี่ จัดมาซะลงงงเลย เอาไททาเนียนะครับไปรับนี่ก่อนเลย จัดการพวกนั้นแล้วก็ เอ็กซ์ดัมมาตรงนี้ ตัวนี้มานี่ เปลี่ยนใจ แบบนี้ดีกว่า อ่ะอย่างนี้ดูเข้าท่ากว่า โอเคลุย ใช้บิ๊กการเก็บฮายากุชิกินะ
私を阻もうと。いい覚悟だ。
ล่วงไหม
作ってやる。近づいてこい。
เน้นๆ ยิงโดนมะเฟืองด้วยดิ
おお、
น่าจะเก็บไป 2เลยนะครับ
テンション上がってる。
ไททาเนียเก็บต่อ มะเฟืองเขาล่วงไปแล้ว แล้วก็ชิกิเขาก็ไปแล้วนะครับ
ニュータイプは人類の敵だ。
ทีนี้เหลือคิวเวเล่เขา กับอีกตัวหนึ่งน่าจะเป็นบิ๊กกันเขาเหมือนกันนะ เหมือนบิ๊กกันเขายังอยู่ใช่ป่ะ
人類の敵だ。
ยิงไปยิงไปทันเดอร์โบ
おお、テンション上がってる。
ตามด้วยไททาเนีย สับโลด ฟืบ เยี่ยมเคลียร์โลได้แล้ว
血を知れ俗物。
นี่คิวเบเล่อันติ ฟินเนล โอ้ยเหลือแค่บิ๊กกันตัวเดียวแล้วลุม ซอยมัน <laughs> ลุมซอยมัน โอเค
まだ大丈夫。落ち着いてもう少し下がって。
เฮ้ยทำไมปีกคิวเบเล่มัน ไม่เกรียมเลยอะ <laughs> เป็นรอยดำๆเลยเมื่อกี้ โดนอะไรมาหัวไหล่สิไม่ใช่ปีก แจ๋ว ไม่มีตัวไหนตายนะครับไป เอ้ยเดี๋ยวไอทีม tier S นี่มันหน้าตาคุ้นๆ เหมือนทีมที่เราแพ้มาเมื่อวานนี่หว่าทีมสุดท้าย ไอตัวม่วงเนี่ยแบนชี มันมาหลอกหลอนเราอีกแล้วนะครับ เอาไงดีอะ คราวที่แล้วเอาตัวโล่ไปรับแตก เอา GB02 ลงนี่แหละ ถ้าไม่ชนะก็คือไม่ชนะ ไอตัวนั้นมันโหดอะ NTD มันโหด โหแถมมีนี่ด้วย บิ๊กกันนะ เดี๋ยว ลองแบบนี้ดูนะครับไม่รู้จะได้หรือเปล่าด้วย ปะ
俺はダリル・ローレンス
เพราะว่าคราวที่แล้วโดนเต็มๆเลยอะ
お前をいつも狙っているぞ。死にに来たか、
โอ้โห
クブスが。
มาเร็วเลย มาอย่างเร็วอีกแล้ว สู้เขาฟูนาเมอร์
正しい戦争なんてあるもんか。
โอ้โห ยูนิคอร์น ยูนิคอร์นรอบนี้สาดมาแล้ว 4-2เราแย่แล้ว
人類の敵だ。
เจอทีมนี้อีกแล้วอ่ะเมื่อวานก็เจอ วันนี้มันยังตามมาหลอกหลอนเราอีกเหรอ
うっとうしい。このプレッシャー
โอ้โห อายกุชิกินะ
だがやりようはある。
อาติมาแล้ว มันอาติเร็วด้วยดิ
死にに来たか。
โอ้โหแล้วดีโอฟันซ้ำมานะครับทันเดอร์โบน่าจะไปนะดอกนี้ ฟืบ เรียบร้อยทันเดอร์โบแตกไปแล้วนะครับ
消えてしまえ。
โอ้แล้วไอตัวนี้ตีมาอีกเหรอ ไอตัวนี้แหละที่น่ากลัว มันมาแล้ว โอ้โดน CP02
味を知れ。
ฟินเนลสู้ไป ต้องลุ้นว่า C02 เราจะได้โอกาส ปล่อย ulti หรือเปล่านะ
正しい戦争なんてあるもんか。
หรือจะตายก่อน หรือจะตายก่อนก็ไม่รู้ โดนอีกแล้ว โอ้ตายก่อนนะครับ
テンション上がってる。
ไททาเนีย สับไป ชิกิเขาล่วงไปแล้ว
撃破。
เอาไว้พิกันยิง
近づいてこい。
เปรี้ยง เก็บพิกันฝั่งนู้นได้โอ้โหฟินเนล คิวเวเล่ฝั่งนู้นก็ได้อัตติอีกนะ คือตัวเขาแน่นจริง <laughs> โอ้แล้วติดสตันเลย เสร็จเลย แย่แล้วโอ้โหดีโอมาต่อนะครับ น่าจะไม่รอด เหมือนเดิมเหมือนเมื่อวานเลย <laughs> ดูทรงแล้วน่าจะไม่รอดเหมือนเมื่อวานโอ้ยกระด้ามแตกตามไปนะ เนี่ยมาโดนไอ้ตัวเนี้ย มันแสบจริง คือเราไม่มีตัวสีเหลืองที่แบบ damage แรงๆด้วยเลยไม่รู้จะจัดการยังไง ประมาณเดียวกับเมื่อวานเลย
理不尽な現実こそ
ทีมเดิมเลย
僕らを苦しめる本当の敵だ。
แมตช์สุดท้ายก็เลยไม่ชนะนะครับ อย่างนี้น่าจะทำอันดับยาก เพราะว่าวันแรกเราได้แค่ A1 เนอะ มันไม่ได้อยู่ในแรง S นะครับ คะแนนมันจะแบบหายไปแบบฮวบ นะ ไอทีมเดิมนี่เลยเนี่ย ชุดเนี้ย พลัง4,200,000เนี่ย ใช่เลยทีมเดียวกันเลย4220701ทีมเดียวกันเลย <laughs> เฮ้ยแต่ว่าเมื่อวานเราไปโดน NTD เยอะใช่ป่ะ วันนี้เรามาโดน คิวเวเล่เยอะนะครับ เนี่ยมาเสียตรงเนี้ยเมื่อกี้ถ้าเกิด GB02 อ่ะคือถ้าบ้างเราเยอะกว่านี้มันก็ได้อันติแล้วแต่นี่บ้างเราไม่พอนะ มันหนาไม่พอนะครับ โอเค อ่ะก็สำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวเราจบไปเท่านี้ละกันหากใครที่ชอบนะครับรบกวนช่วยกดไลค์แล้วก็ช่วยกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กันด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผม
プレゼント。
ไปก่อนเลยครับสวัสดีครับ
報酬を受け取ったよ。